พยากรณ์ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ แบ่งเลยครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนะครับ แต่ว่าแบ่งเนี่ยคือ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบ่งดีแบ่งร้ายนะ นะแบ่งเป็นลักษณะของปัญหาที่เจอครับ ปัญหาที่เจอนะเพราะว่าถามว่าทำไม ต้องเป็นปัญหาที่เจอนะครับราศีเมษอะไรอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะอ่าบางคนอาจจะแบบ ช่วงที่ผ่านมาบางคนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงานนะครับเรื่องอาชีพนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงสถานะนะ ดาวประจำตัวเนี่ย ก่อนหน้านี้ ก่อนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ยไปเจอกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับ ก็ต้องมีการปะทะหรือมีเรื่องมีราวอยู่แล้วหลังจากนั้นดาวเสาร์ย้ายออกจากการเล็งดาวประจำตัวเนี่ยก็ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นแต่ว่ามันเป็นการเคลียร์คัดตัดจบ ในสถานะหรือว่าบทบาทหน้าที่บางอย่างนะครับแต่ดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในภพอริอยู่นะครับก็คือยังมีอะไรที่มันติดขัดอยู่เนาะยังมีอะไรที่มันข้าว ก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ยังต้องแก้ไขปัญหาอยู่นะครับดาวอังคารดาวประจำตัวราศีเมษ ยังอยู่ในภพอริอยู่นะครับจนถึงวันที่สิบสองกันยายนนะครับ สิบสองกันยายนเนี่ยดาวอังคารเนี่ยย้ายออกจากภพอริแล้วนั่นหมายถึงว่าอะไรที่มัน ติดติดขัดขัดหรือเป็นปัญหาเนี่ยมันบางอย่างมันอาจจะถูกแก้ไปนะ แล้วก็ถูกแก้ แก้ได้นะครับแต่ ผลที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะฮะ คือแก้ปัญหาไปแล้วแต่ว่า ไอ้สิ่งที่มันเสียไปแล้วบางอย่างมันย้อนกลับคืนมาไม่ได้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ บางอย่างมันย้อนกลับคืนมาไม่ได้ คุณภาพดาวอังคารครับได้เป็นประเกษตรหรือว่าปรเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์แล้ว นะครับหลายๆอย่างเนี่ย แก้ได้นะแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าหลุดจากภพอริมาแล้วเนาะอริคือการต่อสู้แต่ว่าเป็นประเกษตรต่อเลย ก็คือหลายอย่างแก้ไขได้แล้วแต่ยังแต่ไม่สมบูรณ์นะได้ผลลัพธ์ที่ไม่สมบูรณ์นะหรืออาจจะเหลือนะครับข้อพิจารณาบางอย่างที่ยังต้องแก้ต่อนะครับแก้ไขปัญหาต่อไปต่อเนื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่องทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเพราะเป็นภาพรวมของดวงชะตาเนาะ คราวนี้เนี่ย ในส่วนของการงานเนี่ย พอดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าไปทับกับราหูที่เรือนการงานเนาะ มันมีโอกาสที่งานของเราเนาะจะได้รับการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอิทธิพลผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับคนที่เขามี power นะได้รับการสนับสนุนนะครับแต่ว่าการสนับสนุนนั้นอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ นะครับช้าๆไม่ทันใจเราอะประเภทถ้าเกิดสมมติว่าคุณตกงานแล้วคุณกำลังรองานใหม่ จากเจ้านายเก่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะยังไม่เรียกคุณทันทีนะครับ อาจจะเป็นแค่ข่าวมาหรือว่าเป็นการบอกเล่าว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเขาจะดึงคุณนะให้กลับเข้าไปทำงานอะไรเงี้ย นะครับอาจจะเป็นที่ที่ใหม่ไม่ใช่ที่เก่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณอาจจะได้แค่ข่าวเนาะ แต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นจะเป็นไปแบบช้าๆ ทีละขั้นทีละตอนอืดอาดนิดนึงนะครับเนื่องด้วย ดาวเสาร์เองก็ ยังถอยหลังอยู่ตอนนี้นะครับดาวเสาร์นี่เป็นดาวการงานของราศีเมษนะครับ แต่ดาวผู้ใหญ่เนี่ยก็คือดาวราหูนะฮะราหูเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยแล้วแต่ว่าด้วยในทาง ในทางเทคนิคมันอาจจะยังทำไม่ได้นึกออกป่ะเออเช่นเขาจะกำลังจะให้ตำแหน่งคุณแล้วล่ะแต่ว่า มันยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้อาจจะเกิดขึ้นในอีก แบบสองเดือนข้างหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าตำแหน่งนี้อ่าคนเก่าจะออกตอนสองสองเดือนข้างหน้าอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะอ่ามันจะเป็นไปอย่างช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะเรื่องงานก็ ให้ใจเย็นหน่อยนะครับ โอกาสใหม่เนี่ยมีแน่นอนนะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย เจ้าเรือนปุตตะแปลว่าโอกาสใหม่ เป็นเกษตราธิบดีอยู่เข้มแข็งมั่นคง ยังไงซะโอกาสใหม่ๆคุณได้แน่นอนแต่อาจจะต้องรอหน่อย นะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยจะหลุดจากการเป็นอริคือวันที่สิบสองกันยายนแต่เป็นประเกษตรเล็งดวงชะตาราศีเพราะนั้นเนี่ยก็ มีเรื่อง ที่ต้องให้ทำต่อเนื่องนะครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ต่อเนื่องไปค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอนทีละสเต็ปนะครับ คุณมีโอกาสที่จะไปพบเจอคนที่เป็น คู่สัญญาเป็นหุ้นส่วน เป็นคู่กรณี หรือเป็น buddy เป็นคู่หูนะครับมีโอกาสที่พบเจอคนที่สามารถจะช่วยคุณได้นะครับ ในขณะเดียวกันข้ามไปเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังราศีเมษก็มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักใหม่ นะครับรักใหม่คนใหม่ หมายถึงว่าถ้าคนคุณโสดอยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็มีโอกาสที่จะเจอหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งคุณที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับมีคู่อยู่แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับเพศตรงข้ามนะหรือว่าจะเป็นคนที่แบบอาอาจจะเป็น หุ้นส่วนทางธุรกิจ อาจจะเป็นคู่สัญญา อาจจะเป็นการสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ย อาจจะเป็นบริษัทใหม่ที่เป็น ที่คุณกำลังจะไปเข้าอะไรเงี้ยนะครับ คือเป็นเป็นอะไรที่เป็นคู่สัญญากันนะฮะ มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็ถามว่าเป็นทิศทางที่ดีไหมเป็นทิศทางที่ดีแต่ต้องอาศัยระยะเวลานิดหนึ่งนะครับดาวการงานก็ยังเดินถอยหลังตอนนี้ ดาวประจำตัวเป็นประเกษตรแปลว่ายังไม่สมบูรณ์คุณอาจจะมีวี่แววมีข่าวคราวที่ดีขึ้นแต่ว่าต้องอาศัยระยะเวลานะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบช้าๆหน่อยนะ ในช่วง วันที่สิบสามนะครับในวันที่สิบสาม กันยายนเนี่ย พระเกตนะครับหรือว่าดาวเกตดาวเกต จะเข้าสู่ ตำแหน่งการเงินเพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อกังวลบางอย่างนะครับเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะครับ หลังวันที่สิบสามกันยายนนะ อาจะมีข้อกังวลบางอย่างหรือว่าคุณอาจจะเกิดการ กังวลกับรายจ่ายบางอย่างที่อาจจะยังมาไม่ถึง อาจจะเป็นค่าประกันประกันรถประกันชีวิตประกันสุขภาพ อาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้ตามแต่นะครับนอกเหนือจากนี้แต่ก่อให้เกิดความกังวลนะนะว่าเอ๊ะเราจะ manage มันได้ไหมเราจะเรียกว่าเงินที่แบบเราทำงานไป ลูกค้าจะให้มาเนี่ยมันเพียงพอไหมจะได้เมื่อไหร่อะไรแบบนั้นนะครับเกิดมีภาวะความกังวล นะวิตกกังวล มานิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนะแต่ก็ จะบอกว่า ดีก็ ก็ไม่เชิงอะนะครับมันมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยดาวราศีเมษก็เป็นหนึ่งราศีที่ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับระวังการใช้จ่ายให้ดีนะครับระวังกระเป๋ารั่วเนาะ คราวนี้นะครับในช่วง ครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ยก็ยกย้ายเหมือนกัน นะครับยกย้ายเหมือนกันแล้วที่ น่าจะกังวลหน่อยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวการเงินเนี่ยยกย้ายไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะครับเป็นคู่เสียทรัพย์นั่นบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายจริงๆนะครับในเรื่องการเสียเงิน ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนปุตตะเนี่ยอาจจะเสียไปกับบุตรบริวารก็ได้นะครับอาจจะเสียไปกับ การเรียนนะครับการลงทุนใหม่ๆหรือแม้กระทั่ง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของเรา นะครับเพราะนั้นรู้อย่างนี้แล้วก็พยายาม พยายามอย่าฟุ่มเฟือยนะฮะดาวศุกร์เสาร์นี่เป็นดาวเสียทรัพย์ แล้วก็เป็นดาวใช้จ่ายเกินตัวด้วยราศีเมษในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับค่อนข้างเยอะนะบางทีอาจจะซื้อของให้แฟน อ่าออกไปเปย์ <laughs> เป็นสายเปย์นิดหนึ่งอย่างนี้นะครับอ่าต่อมาเนี่ยนะครับ อ่าในช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวอาทิตย์ก็จะยกย้ายเข้าสู่ภพอรินะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร ปัญหาเกี่ยวกับ ลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับบุตรบริวารน่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็ในเรื่องของ ชื่อเสียงอพอดาวชื่อเสียงเนี่ยไปตกภพอริเนาะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนะครับความโดดเด่น อาจจะ อะไรที่คุณต้องทำแล้วจะต้องเป็นงานที่แบบว่าเฮ้ยต้องเป็นผู้นำ นะต้องเป็นผู้นำคนอะไรเงี้ยมัน ค่อนข้างจะยากนะครับ ตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยเป็นต้นไป นับไปหนึ่งเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นอริ แสดงว่า แสงไม่เกิดอะนะแสงไม่เกิด ถ้าเกิดหวังตำแหน่งแห่งหนอะไรเงี้ยก็ไม่เด่นนะครับโดยเฉพาะพวกข้าราชการ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาดูนะข้าราชการเขาดูดาวอาทิตย์ ใครอยากจะรับตำแหน่งในราชการนะครับ ถ้า มีการโปรโมทเกิดขึ้นก่อน ก่อนสิบเจ็ดกันยายนมีโอกาสได้ แต่ถ้าหลังสิบเจ็ดกันยายนไปคุณต้องรอไปอีกหนึ่งเดือน นะครับหลังสิบเจ็ดกันยายนเนาะ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพอริเนี่ยเกณฑ์พวกการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ไม่เด่นนะครับต้องรอ จนถึง เลยวันที่สิบแปดตุลาคมไปก่อนนะครับเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงจะเด่นนะครับดาวอาทิตย์จะเล็งลัคนาราศีแล้วช่วงนั้นจะเด่นมาก นะฮะมีการขยับขยายเลื่อนขั้นนะฮะ ต่อมาเนี่ย นะครับ ดาวการเงินอย่างดาวพุธเนี่ยรอบนี้ก็เดินเร็วเหมือนเดิมนะครับยกย้ายอีกทีวันที่ยี่สิบแปด นะก็ เป็นการบ่งบอกนะว่า พวกปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเกี่ยวกับญาติพี่น้องเนี่ย การสื่อสารต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับปรับตัวดีขึ้นแต่นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเลยนะครับเพราะนั้นก็ พูดกันตามตรงว่าราศีเมษในเดือนกันยายนเนี้ยอ่ามันดูวี่แววแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเรานะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบใจร้อนเนาะ อยากจะทำอะไรให้สำเร็จเร็วๆรวดเร็วเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นทุกอย่างจะเป็นไปแบบเชื่องช้านิดหนึ่งช้าๆนะครับแต่ก็ขอให้ระลึกไว้นะครับว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม นะครับ ดาวแห่งความรวดเร็วเนี่ยอย่างอังคารเนี่ย เป็นอริแสดงว่ามันไม่เร็วนะ แล้วก็พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยย้ายเป็นประเกษตรคือเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังเร็วไม่พอนะ ดาวแห่งความรวดเร็วเนี่ย มันไม่ค่อยดีไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคาดหวังให้อะไรเนี่ยเกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันใจ no way นะมันไม่เกิดขึ้นนะแต่ถ้าคุณทำใจยอมรับได้ แล้วก็ค่อยๆทำไปตามขั้นตอนระบบระเบียบ นะค่อยๆเป็นค่อยไปเนิบๆอย่างช้าๆ ตามคุณลักษณะของดาวเสาร์นะครับ รับรองว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับดาวอังคารโคจรมีปัญหา ระวังอุบัติเหตุแล้วก็การกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภอ่าก็อาจจะเป็นเรื่องที่พอที่จะ ใจชื้นขึ้นมาได้หน่อย <laughs> เพราะว่าคือ โชคลาภนี่นะมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงนั้นดวงเราจะดีหรือไม่ดีนะเอางี้นะแค่นั้นเลยนะมันคือมันขึ้นอยู่กับดวงโชคลาภเป็นเฉพาะมากๆนะครับ ดวงโชคลาภเฉพาะมากๆเลยนะครับนะเราจะเห็นได้ชัดว่าบางคนเนี่ยนะช่วงนั้นดวงดีงานรุ่งมากความรักรุ่งงานรุ่งนะเงินรุ่งมากแต่ว่าไม่ถูกหวย แต่กลับมาบางคนเนี่ยเป็นไงโอ้โหบางคนนะไม่มีตังค์แล้วนะเหลือตังค์แบบน้อยมากจะหมดแล้วกัดก้อนเกลือกินแล้วปรากฏว่าถูกหวย อ่ามันเป็นอย่างนี้ครับอ่าเราต้องเรียนรู้ตรงนี้นะว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรา ไม่ถูกหวยแปลว่าเราดวงเราไม่ดีไม่เกี่ยวนะ อ่ามันเหนือเหนือกว่าเรื่องดวงอีกนะครับเรื่องการถูกหวยเนี่ยเป็นเรื่องของ บุญวาสนาเป็นเรื่องของหลายๆอย่างนะ ดวงด้วยส่วนหนึ่งแต่ก็บุญวาสนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะในส่วน ดวงเนี่ย ราศีเมษเดือนกันยายนเนี้ยก็ ต้อง ควบคุมต้องมีสตินะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันยังไม่ได้ดีแบบรวดเร็วนะแต่เรื่องโชคลาภเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับเพราะมีดาวเจ็ดแปดอยู่เรือนลาภะนะครับแล้วก็ ในส่วนของอ่าในวันที่หนึ่งเนี่ย ถือว่ามีลุ้นเลยนะครับเพราะว่าดาวปุตตะเองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วยนะครับนะพอในวันที่สิบหกเนี่ยก็ถือว่ายังพอที่มีลุ้นทิ้งทวนอยู่เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยจะย้ายออกวันที่สิบเจ็ดสรุปแล้วในเดือนกันยายนเนี่ย ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ยมีลุ้นเรื่องโชคลาภทั้งสองงวดทั้งหวยไทยนะมีลุ้นทั้งสองงวดเลยนะครับก็หวังว่าจะมีโชคหวังว่าออพอที่จะได้ชื่นใจได้บ้างนะครับสำหรับลัคนาราศีเมษครับ